เอา พาพี่พาน้องมาเบิ่งเด้อบาดนี้ บอกเลยว่าสูตรนี้เก็บไว้ได้โดนอีหลีครับพี่น้องครับ ต่ำราคาตกนะพี่น้อง หน่อไม้ช่วงราคาตกเฮา ชาวสวนหน่อไม้สิเฮ็ดไว้แบบนี้ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งที่แขวนไว้อยู่ในบ้าน อันนี้คือมันล้นจากใต้ถุนบ้าน ล้นจากใต้ถุนบ้านแล้วก็เลยเอามาใส่นั่งร้านไว้ทางนอกครับพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผม มื้อนี้สวนไผ่อยู่สบายของเฮาพาพี่พาน้องมารับชม วิธีจัดเก็บหน่อไม้ถุงที่ถูกวิธีเนาะครับ การจัดเก็บหน่อไม้ถุงนี่ครับพี่น้องสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าถ้าเฮาจัดเก็บหน่อไม้บ่ถูกวิธีสิทำให้หน่อไม้ถุงของเฮานั้นเน่าครับพี่น้อง ฉะนั้นสวนไผ่อยู่สบายมีเวลาก็เลยพาพี่พาน้องมารับชมครับผม โดยวิธีการจัดเก็บหน่อไม้ถุงของเฮาเนี่ยครับ หนึ่งก็คือต้องใช้เชือกฟางมามัดบริเวณปลายถุงครับพี่น้อง หลังจากที่เฮามัดเสร็จเรียบร้อย เฮาก็ต้องเอามาแขวนไว้ใต้ถุนบ้านแบบนี้เพื่ออิหยังครับพี่น้อง หนึ่งก็เพื่อป้องกันแสง แสงคือแสง UV แสงแดด แสงทุกแสงครับพี่น้อง เฮานำเอาเข้ามาแขวนไว้ในบ้าน เป็นหยังเฮาต้องเอามาแขวนไว้ในบ้านครับพี่น้อง เพื่อรักษาผิวหรือสีของหน่อไม้ถุงนั่นเองครับพี่น้อง เวลาเพิ่นบ่ถืกแสงเนี่ย ทำให้หน่อไม้รักษาสีสันของหน่อไม้จะเหลืองสวยแบบนี้ครับ หน่อไม้ก็สิเก็บไว้ได้นานครับพี่น้อง โดยที่บ่เน่าหรือบ่เสีย เก็บไว้ได้นานข้ามปีครับพี่น้อง สวนไผ่อยู่สบายรับประกันเลยครับพี่น้อง ถ้าจัดเก็บไว้แบบนี้ รับรองว่าไม่เน่าไม่เสียแน่นอนครับผม การเก็บหน่อไม้ถุงก็คือหนึ่ง เชือกของเฮาที่เฮานำมามัด ต้องมีขนาดที่เท่ากันครับ เพื่อความสวยงาม แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้เองครับผม พาพี่พาน้องมารับชม ถุงนี้เป็นถุงขนาด เฮาสิเฮ็ดไว้สองไซส์ครับ ขนาดครึ่งกิโล เนี่ยครับแบบนี้ แล้วก็ข้างในจะเป็นขนาด 1 กิโลเต็ม เฮาจะทำแยกไว้เป็นสองขนาดครับพี่น้อง ขนาดที่หนึ่งก็คือเต็มกิโลเนี่ยครับ ตามที่เห็นอยู่นี่ครับผม เต็มกิโล เพราะว่าเป็นหยังเฮาต้องเฮ็ดเต็มกิโล หนึ่ง การขาย การส่ง เฮาสิได้ส่งง่ายครับ เฮาบ่ต้องไปโกงกิโลของพ่อค้าแม่ค้าที่สิมารับกับเฮาครับ เฮ็ดให้ลูกค้าเฮามารับนำเฮา แล้วเฮาก็สิมีลูกค้าประจำครับพี่น้อง
เอา พาพี่พาน้องมาเบิ่งเด้อบาดนี้ บอกเลยว่าสูตรนี้เก็บไว้ได้โดนอีหลีครับพี่น้องครับ เนี่ย เป็นที่เฮาสะสมไว้ช่วงที่ว่าหน่อไม้เฮามันราคาต่ำ ราคาตกเนาะพี่น้อง หน่อไม้ช่วงราคาตกเฮา ชาวสวนหน่อไม้สิเฮ็ดไว้แบบนี้ครับ งามๆ หลายๆ